สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเจาะวิเคราะห์และก็สรุปลาวพัฒนาให้ท่านผู้ชมนะครับในงวดวันที่3นะครับวันพุธที่ 3 เมษายน 2567 นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนนะครับก็ลงไปให้ในสูตรหลักสูตรเดิมที่ลงไปนะครับหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับ สูตรที่ 1 ได้ 6 7 8 นะครับซึ่งไปชนกับสูตรที่ 3 ที่ 6 7 8 นะครับแล้วก็มีสูตรที่ 2 901 นะครับ 901 ก็ไปชนกับเลขเด่นที่ 0 กับ 2 นะครับ 0 ไปชนกับเลขเด่น 0 2 นะครับอันนี้คือสูตรที่ลงไปให้รับชมแล้วนะครับแล้วก็จับคู่ไว้ให้ 9 ชุดนะครับ 9 6 9 7 9 8 0 6 0 7 0 8 1 6 1 7 1 8 นะครับขีดเส้นใต้ที่ติด 0 นะครับ 06 07 08 นะครับก็ไฮไลท์ที่ 06 นะครับตัวไฮไลท์นะครับวันก่อนให้ดูให้ชมแล้วนะครับตัวไฮไลท์มาจากชุดนี้นะครับมาจากชุดนี้ มาจากชุดนี้นะครับที่ชนกันนะครับที่ชนกันแล้วนะครับได้มา 1 นี้ 1ชนฝั่งนี้ 5 ได้ 1 5 นะครับได้ 1 5 ล่าง แล้วก็ฝั่งนี้ 2 0 ก็ได้ 2 0 นะครับอันนี้ 0อันนี้ 0 ตัวนี้ 9 นะครับตัวนี้มาทั้ง 0 มาทั้ง 9 นะครับตัวนี้มา 2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 5 ตัวนี้ 8 นะครับตัวนี้ 5 อีกฝั่งนี้ 8 ได้ 5 8 นะครับได้ 5 8มีเอาตัวเลขมาให้ดูด้วยตัวมันออกด้วยนะครับนี่58 นะครับ 58 58 นี้นะครับและตัวนี้เป็นเลขเด่นนะครับตัวนี้เป็นเลขเด่นตัวนี้เป็นเลขเด่นได้เด่นนะครับตัวนี้ได้เด่นขีดนี้ได้เด่นนะครับชนไม่เข้านะตัวนี้เป็นเลขเด่นนะครับข้างบนอีกได้ไหมข้างบนอีกก็ได้0กับ6นะครับ06 ออก06เดินขึ้นไปอีกได้ไหม0 0กับอะไร0กับ8มาที่8302ไปคนละทางอ่ะก็เริ่มเข้ามาได้เข้ามาที่จับคู่กันได้1 2 1 2 3 4 5 5 5 งวดนะครับแต่ว่า4งวดติดแล้วนะครับ4งวดติด <coughs> งวด5กับ6งวดนี้ได้5กับ6 05งวดนี้ได้5กับ6แต่นี้เป็น50นะครับจะมาไหมนะครับ5กับ6มา5งวดก่อนมา5อยู่นะครับได้5กับ6มี5กับ6 5กับ6ตัวนี้ก็ได้มา06อยู่นะ5กับ6ก็ได้06เข้ามา06อยู่นะครับมา5กับ6อีกรอบนึง ก็มาที่เลขเด่นที่ 5 นะครับ วันนี้มา 5 กับ 6 จะมายังไง จะมา 06 ตัวเดิมไหมนะหรือจะมาเลขเด่นที่ 5 นะครับ อันนี้ก็เป็นการบ้านของเราแหละครับว่าจะมาอะไรนะครับ อันนี้คือตัวที่จะเป็นตัวเด่นจับเด่นให้แล้วนะครับที่ 06 นะครับ 06 06 ในสูตรนี้นะครับ เอาสูตรนี้มาจับนะครับ ทีนี้วันนี้ก็จะมีอีกสูตรอีกฝั่งหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมนะครับ มาให้ท่านผู้ชม สูตรฝั่งนี้ทำให้ดูก่อนก็ได้นะครับทำให้ดูก่อนเลย เป็นสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรนี้เป็นสูตรนี้นะครับเดี๋ยวขอบังทางบนไปก่อนนะครับโอเคนะครับ ขอบังบนไว้ก่อนโอเคได้นะครับเป็นสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรนี้ สูตรนี้นะครับได้แสนหน่วยบน10บนหน่วยบนนะครับ120นะครับ ก็จะได้120 120 เท่ากับ 3 นะครับ 3 อะไร 120 3 5 เอาเลขคี่นะครับบนนะ 3 5 7 9 1 นะครับ 3 5 7 9 1อีกฝั่งหนึ่งนะครับ10แสน2ครั้ง 10 บน 1 ครั้งหน่วยบนก็จะเป็น 4 นะครับ 1 1 2 0 เท่ากับ 4 5 6 7เอาแบบนี้นะคู่นี้นะครับ ทีนี้จับเด่นงวดที่ผ่านมา อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้ชนที่ 5 ชนที่ 5 ชนที่ 7 นะครับ ชนที่ 7 ก็จะได้ 5 กับ 7 5 กับ 7 เอาไปชนกับอะไร เอาไปจับกับอะไร เอาไปจับกับเลขตัวที่เหลือที่ไม่ใช่ตัวชนนะครับ ก็จะมี 1 มีอะไรอีก มี 3 1 3 4 6 9 นะครับ1 3 4 6 9 นะครับ พอจับคู่กันนะครับ พอจับคู่กันปั๊บมันก็จะได้ เอาจับเอามาตรงทางไหนก็ได้นะครับ เอา 1 1 5 1 7 3 5 3 7 4 5 4 7 6 5 6 7 9 5 9 7 อันนี้ก็จะได้ 1 ชุดนะครับ ก็จะได้ 1 ชุด แต่ถ้าเอาบนจับล่างล่างจับบนก็จะได้ 2 ชุดนะครับ มี3 5 3 5 7 9 1 นะครับ อันนี้ 1 นะครับ 3 5 7 9 1 อันนี้ก็ 4 5 6 7นะก็จะมี 5 อันนี้มี 6 ถ้าจับแบบนี้ได้ 1 คู่ ถ้าจับบนไปล่างล่างไปบนก็จะได้ 2 คู่เลย มี 9 6 ด้วยนะครับ อันนี้คือแนวทางที่จะนำมาเสนอวันนี้นะครับ แนวทางที่จะนำมาเสนอวันนี้ครับก่อนไปรับชมในงวดวันที่ 3 เมษายนนะครับ แนวทางนี้นะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับถือว่า สรุปเป็น ชุดสรุปด้วยนะครับ แนวทางเดิมเมื่อกี้นะครับก็คือใช้แสนนะครับใช้แสนเอาปากกาแดงปากกาแดง นะครับใช้แสนหนึ่งครั้งนะครับใช้แสน ใช้10บนนะครับหน่วยบนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งใช้แสนสองครั้ง นะครับ10บน หน่วยบนนะครับ ก็จะได้7นะครับได้7 9 6ก็จะเหลือ6 6 2 12เท่ากับ2ข้างบนนะครับเอาคู่คี่นะครับสูตรข้างบนนี้สูตรนี้เป็นคู่คี่2 4 6 8 0นะครับ2 4 6 8 0 2 4 6 8 0เอา5ตัวเลยสูตรนี้ก็2 7 14 9 6เท่ากับ9นะครับ อันนี้ก็เอา4ตัวเดินไปเลยนะครับ9 0 1 2นะครับ9 0 1 2 2สูตรนี้จะชนกันที่2 2 0 0นะครับ ตัวชนคือ2กับ0 0กับ2ตัวชนเท่ากับ0 2 0 2เราได้0 2เราได้0กับ2ก็เท่ากับเอาตัวเลขที่เหลือครับมาจับนะครับเอา1ตัวที่1คือ1ตัวที่2คือ เอา4ตัวที่3คือ6นะครับ6 8และก็9จับยังไง เมื่อกี้มันออกจากมากจากหลายตัวไปหาน้อยตัวเราก็เอา จับเหมือนเดิมเลยนะครับ1 0 1 2 1 0 1 2 1 0 1 2 4 0 4 2 6 0 6 2 8 0 8 2 9 0 9 2นะครับ อันนี้เปลี่ยนเลขชุดใหม่เปลี่ยนเลขชุดใหม่นะครับ เอาชุดใหม่มาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเอาไปตัดเลยนะครับ เอามาเพื่อตัดนะครับ เอามาเพื่อตัด ก็จะเป็น 2 ชุดนะครับ เป็น 2 ชุด 2 สูตรนะครับ 2 สูตร ที่เข้าตัวนี้เมื่อกี้แยกไปบนไปล่างนะครับ แต่ว่าชุดนี้ได้นะครับ ชุดนี้ได้ ชุดนี้ได้มีนะครับ เราก็เอามาตัดว่าตัวไหนจะเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวไหนจะเป็นตัวเด่น ถ้าดูตรงนี้แล้วนะครับ ชุดแรกที่จะขีดวงกลมให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ ก็จะเป็นนี่แหละครับ 60 นะครับ 6006 นี่แหละนะครับ 6006 ชุดเดิม ต้องไปกลับด้วยนะครับ 6006 6006 นะครับ ทีนี้เราจะไปมองอีกฝั่งอีกในนี้นะครับ มันมีอะไรอีก มี 8 นะครับ มี 60 มี 80 ในนี้ที่ติด 0 นะครับ อ้าว ทีนี้ 0 6 0 8 0 นะครับ มันมีอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ ถ้า 0 ไม่มา สมมุติว่า 0 ไม่มา อะไรจะมานะ ถ้าสมมติว่า 0 มันไม่มา มันชนก็จริงนะครับ ชนเด่นก็จริง มีอยู่นี้ก็มี เกิด 0 ไม่มานะครับ 2 ก็จะมาแทน 2 มาคู่กับอะไรทีนี้นะครับ 2 มาคู่กับอะไร 2 มาคู่กับอะไรนะครับ 2 มาคู่กับอะไร 2 นี้มันควรจะมาคู่กับอะไรดีนะครับ 2 มีอยู่ในบ้างนะครับ 2 มีอยู่ในบ้าง 2 มันมีอยู่หลายที่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ที่หนึ่งนะครับ ที่นี้ก็เป็นที่เดิมนี่กี้ก็มาอยู่นะ มี 1 มานะครับ ในสูตรนี้มันเป็นสูตรหลักร้อยนั่นแหละครับ แต่ว่ามันมาที่ 10 ล่าง 15 งวดนี้ก็ไม่แน่ 0 1 2 0 1 2 ถ้า 0 ไม่มาแล้ว 2 มันน่าจะมานะครับ 0 มา 0 ไม่มาแล้ว 2 ก็น่าจะมา เพราะอยู่นี้ก็มีนะครับ ฉะนั้น 0 1 2 0 1 2 ก็มองข้ามไม่ได้นะ มองข้ามไม่ได้ ฉะนั้นได้ 2 คู่แล้วนะครับ คู่ต่อไปที่จะเอาคือ 2 2 อะไรครับทีนี้จะเอา 2 อะไรดีนะครับ มันมี 6 2 ด้วย 6 2 ถ้าอยู่นี้ไม่มา สมมติว่า 0 ก็ไม่มา แล้วชุดนี้ไม่มานะครับ ชุด 6 7 8 ไม่มา 6 7 8 ไม่มา อะไรมันจะมานะครับ เราก็มันก็มีอยู่นี่แหละครับ มันมีไม่เยอะนะครับ มันก็มีไม่เยอะ 6 7 8 6 มีแล้วนะครับ ชุด 2 ตัวอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ 2 ตัวที่ได้ มันมีอยู่นี้นะครับ มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้เลขนะครับ มันมีแค่นี้ เราจะเลือกอะไรแค่นั้นแหละนะครับ มันมี 56 50 นะครับ ถ้า 60 มาแล้ว ถ้า 5 ชนกันแล้วไม่มา 5 ไม่มานะครับ หรือจะมาอยู่นะครับ มาไหม อยู่นี้ไม่มีนะครับ อยู่นี้ไม่มี 5 นะครับ ชุดนี้มันไม่มี 5 นะครับ สมมติว่าชนกัน 5 ไม่มานะครับ หรือ 5 มา ถ้า 5 มา 60 ก็มาเสียบแทนเลยนะครับ 60 นี่ 60 06 มาทันทีนะครับ ถ้า 60 ไม่มา 0 ไม่มา 6 ไม่มา 5 มาไหมนะครับ 5 มาแทนได้ไหม 5 ก็มาแทนได้เหมือนกันนะครับ 5 มาแทนได้เหมือนกัน หรือ 5 จะไม่มาด้วยนะครับ 5 5 ไม่มา เอาดูอะไรมาจะมา มันก็ไม่พ้นหรอกครับ 3 ตัวนี้ 560 นี่ผมว่ามา 1 ตัวแน่นอนอย่างน้อยนะครับ 560 560 560 560 มีอะไรอีกในนี้นะครับ มีอะไรอีก 560 0 0 0 0 0 6 มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มันก็มีแค่นี้ อันนี้ 5 6 0 6 0 มี 60 มี 6 มี 0 มี 0 นะครับ 1 2 3 4 เอาขีด 16 ด้วยนะ 560 นี่ต้องติดนะครับ 560 ติดเพิ่ม 2 ด้วยก็ได้นะครับ 560 เอามีกี่ตัว 1 0 นะครับ 2 3 4 5 6 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ 10 ตัวนะครับ 560 ติดไว้นะครับ 560 ก็คงจะไม่เกินนี้หรอกนะครับ 560 นี่มาคิดว่าคงจะไม่หลุดไปจากนี้นะครับ แต่ว่าจะมาคู่กันได้ไหมนะครับ จะมาคู่กันได้ไหมที่เราจับไว้นะครับเอา560 นะครับ ก็ผมจะเลือกตามนี้นะครับ ทีนี้ 1นะครับคงไม่เขียนใหม่นะครับ คงไม่เขียนใหม่นะครับอ่ะหรือเขียนให้อยู่เอาสรุปนะครับ สรุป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 ไปดีเลย สรุปนะครับ ติด 5 ติด 6 ติด 0นะครับ เลือกแล้วนะครับ ติด 5 ติด 6 ติด 0ในกลุ่มนี้ก็ 0 กับ 2 เอา 0 นี่แหละนะครับ ติด 5 เอา 5 6 0 นะครับ มันมีจับกันแล้วนะ จับผมจับไปไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว จับให้ดูเคยจับให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ระหว่าง56 กับ 05 นี่จับให้ดูแล้วนะครับ จับให้ดูแล้ว มันก็จะมีชุดนี้ก็จะมี 1 0 4 0 9 0 6 0 1 2 3 4 เอา 6 2 80 ตัวสรุปนะครับ มีอะไรอีก 06 07 0 06 เก่านะครับ 07 08 อันเก่า มี 07 70 เอา 07 แล้วก็ 16 นะครับ 16 มันมีแค่นี้นะครับ มันไม่ถึง 10 ตัว เมื่อกี้นับได้ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 เหลือ 8 ชุดนะครับ เหลือ 8 ชุด ก็ต้องไปกลับด้วยนะครับ จะขีดให้ชุดไหนนะครับ ชุดเดิมนี่แหละนะครับ ชุดเดิม 60 มันมีอะไรบ้างที่เราจับไว้แล้ว 560 ก็จะเพิ่มเป็น 50 ด้วย 50 56 56 ระวังเบิ้ล 55 นะครับ ระวังเบิ้ล 55 ด้วยนะ 55 กันไว้ด้วย 55 อันนี้คือชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป อาจจะมีเยอะหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 ตัว 11 ชุดนะครับ 11 ชุด กับตัวเบิ้ลกันไว้ 1 ตัวนะครับ ติด 560 นะครับ ติด 560 เน้นอะไร เน้นที่ 0 นะครับ เน้นที่ 0 เน้น 0 เพราะว่า 0 มันมีอยู่ ชน ตัวชนนะครับ 0 นี่ 0 0 นี้นะครับ 0 นี้เยอะนะครับ ก็จับใส่นี้นะครับ 60 06 07 08 นะครับ จับเป็นหลัก 3 ตัวก่อนนะครับ 06 08 07 สามตัวนะครับ ก็เป็นว่าสรุปให้เลยนะ สรุปให้แล้วนะครับ ที่ไฮไลท์สรุปก่อนนะครับ สรุป 60 70 80 นะครับ ติด 0 นั่นแหละนะครับ 560 ถ้าจะเอาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 50 นะครับ ถ้าจะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอาเพิ่มหน่อย มันมีหลายชุดอยู่นะครับ <coughs> ถ้า 0 ไม่มา ถ้า 0 ไม่มานะครับ มันจะไปทางไหน อาจจะเป็นทาง 2 ทาง 4 ทาง 2 นี่ก็ได้นะครับ 2 2 มาแทน ในชุดนี้นะครับ ชุดนี้มันจะมีอยู่นี่แหละนะครับ รับประกันว่าชุดนี้ 1 2 3 4 5 10 ตัวนี้ กับชุดนี้ 9 ตัวติดแน่นอนนะครับ ไม่พลาดนะครับ ติดแน่นอน แต่ชุดไหนเราบอกไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวเน้นวันนี้ก็คงเป็น 560 ถ้าเอา 4 ตัวคือ 2 ด้วยนะครับ คงมี 2 ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวย 2 ตัว 3 ตัว ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ คลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ